ตามหาผัวมาช่วยเลี้ยงวัวจ้าวัวเยอะมาก
หัวก็เลยสิไหล <laughs> อู้สมาหลายค่ะแท้แม่
เยอะมากดูสิ ตามหาผัวมาช่วยเลี้ยงวัวค่ะ งัวก็เลยตกใจว่ามันเฮ็ดอีหยังกัน ใช่ไหมลูก ฮะ สวัสดีค่ะ พี่น้องสวัสดี เอฟ ซี นี่เลยนะคะ วันนี้จะลงไปดูวัววัวจะคลอดลูกไหม เบสมือแรงพากันตัดหญ้าในรถลูกเนี่ย หญ้ามันสูงล่ะซุ่มสูงสูงนี่ ผัวบ่มีหญ้ากับหกแน่จังหน่อยเฮ้ยให้ตัด
อืม
รับสมัครผัวด่วนค่ะ ช่วยเลี้ยงวัว เอื้อนเขาสิได้เกี่ยวหญ้าเองอยู่ ลูกหลานจะพากันพาเขาเฮ็ดเขาก็เฮ็ดอยู่พี่น้องแต่ว่าถ้าบ่พาเขาเฮ็ดเขาก็บ่ฮู้จักมันต้องพาเขาเฮ็ดนะ ว่ากันไป ตาม ขุดจุ่มหนึ่งปล่อยคอก แต่ว่าสะอาดดีนะคุณพ่อดูแลกวาดทำความสะอาดดีนะ นี่ตัวสีคอดนี่ เบิ่งหัวนมมันแอบผม
น้องรอคลอด บ่มันมาใครดีแท้แม่ น้องแบบเต่งตึงแห้ง น้องจะคลอดแล้วน้องก็จะหัวนมตึงๆ
เปลี่ยนดีแต่คอกหัว
ตัดออกเนาะ
<laughs> ปัดออกปัดออกเนาะ
นะ เปลี่ยนแบบดีพี่น้อง มองเรียกไก่ตีแล้วด้วยนี่ ยังเทียสามสมุนลงมากับมากินไก่แล้วนี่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 ลงมาเฮ็ดหยังนี่
เดี๋ยวที่เจอของจริง
เดี๋ยวของแท้เด้นี่
<laughs> แม่มาอยู่เตรียมตัวรถจูสามตัว สามดำ
เอ้ยไปเรื่อย
มาลักแต่ไก่กินไก่ตีเรา
มากัดไก่ตีแล้วเหมือนหนึ่งศูนย์ฝืดฝืด
<laughs> เฮ็ดยังบ่ได้ลูกเลี้ยง <laughs> แบบแปลน
หญ้า แก้เบิดล่ะผ้าเขาตัดหญ้านะเด้อพอ หา
มือแรงแล้วว่ะ
อืม ซุ่มมันยาน อันนั้นยุคางล่อหลังเฮี้ยนกับขึ้นแก้เบิดละสิขึ้นดอกอ่ะ ต้องตัดให้มันให้มันขึ้นใหม่ไหมพี่น้องกับเขาบอตัดนี่มันกระแกนี่เห็นบ่ถ้าเขาตัดออกแล้วไม่มันกินตัดมากินแบบนี้มันกินหมดนั่นเนี่ยแล้วมันก็จะขึ้นใหม่ทีนี้ ก็ขางคอก แต่ว่ากะง่วงกับบ่อึดหญ้ากินช่วงนี้เพราะว่าฝนตกดีหญ้ากะเขียวปล่อยออกกันเล่มมีหมองเล่มหญ้า
ฟันดอกกระจูดยุ่งให้มัน
แต่คุณพ่อเราเลี้ยงแปลนดีเด้อพี่น้องสะอาดสะอ้านคุณ
ยุ่งย่างพอดี
หญ้าหลาย หญ้าหลายคักละตาสะอ่อน
พอดีตัดเลย มันเปียกมัน แก่ยาก ตัดทั้งนั้นแล้วลงมาซะก่อนเออ
เออ ซุ่มหญ้านั่นเอาซุ่มหญ้าถึงกันแท่นซุ่มหญ้าต้นนั่นน่ะนะ
อืม
มันสิขึ้นดอกอะ
สิเกียร์ก่อนแล้วคุณหมอ
เดือนนี้แหละพี่น้องมื้อแลง
ว่าได้ออกคือเก่า มันหนีว่าได้ยั่ง
<laughs>
เขาได้ออกของน้ำมูว่าไปมันแยงเลย
โอ้ยไปมันสิออกลูกแล้วว่าย่านมันรู้
มันบ่รู้ดอก มันทันสิออกง่ายล่ะขั้นป่านนี้มันสิรู้
พอแล้วเนาะ
เออ
บ่แล้วเพื่อเป็นสังสะอยู่พุ่นอยู่เดินพุ่นเนาะ
ขั้นป่านนี้แล้วมันสิรู้มิตรสิออกง่ายกว่าเก่า
เออมันเดือดร้อนแล้ว
ตาเกียมันลันลงเบิดแล้วเกียมัน ดักโหบลงเบิดล่ะนี่พี่น้องเกลันก็คือจังสิ นี่สังเกตไก่สิออกมองเงาหางนี่มันสิบุบลงบุบลงเพราะปกตินะที่ว่ามันบุบลงนั่นแม่นบ่ที่พ่องไปแล้วก็ไปบุบอันนั้นคือเกลันเกลันก็คือมดลูกมันสิขยาย มันสิออกนะพี่น้องงัวนี่ถ้าเกสังเกตง่ายๆถ้าเกมันสิเพียงกันขึ้นไปเบิดตั้งแต่ดากพี่เพียงกันขึ้นไปเบิดแต่ว่าถ้ามันบุบลงมองหันแสดงว่าเกลันเบิ่งหัวนมมันโหลด
ย่างเอาเด้ออย่าเรียนเด้
แลนดอก แต่ตัวนี้ให้ลูกงามเด้อพี่น้องลูกมัน กำลังเป็นสาวสวยแห้ง วัวที่สวยอยู่นี่เพราะว่า แม่พันธุ์ สวยก็จริงแต่ว่าเราผสมต้องผสมพ่อพันธุ์ที่ดี อยู่นี่นะผสมพ่อนอกหมด มันก็เลยงาม
อย่างเอาอย่าเรียนต้องไง
เอ้ยตะปูพอละไม่นั่นไงตะปูแกได้เยอะออกมาเลย ตัวมันไง
บรรยากาศดีเนาะ
บรรยากาศดี เฮ็ดเจ้าว่าหันเกิดบ่พอ
เกิดเกิดแล้วสุด
มันเกิดอยู่บ่
เจ้าเกิดแล้วเออเกิดแล้ว ไก่เคีย จะดอกไง
ให้เพิ่งคมน่ะ
อืม
เกิดเฮ็ดละเด้พี่น้องเฮ็ดเพิ่งคม
เห็นเกิดรอยนี่มันจะดอกไง พี่นาสิตัดงามนี่ลงโปโปไว้บ่ไก่เคีย โอ้มันเกิดแล้ว
สินงามันลงบ่
อืม สินงามลง
แต่ว่าต่อสองเนี่ยมันเกิดดีเนาะ
ตอนแรกก็เกิด
อันซุ่มก็เจ้าตัดแล้วลานมันโป่งกันมา
ตอนแรกก็เกิด น้องเกิด
ซุ่มมันโป่งแตกกันแนงออกหก
โอ้ยไก่เคียดอกเหียเบิดนั่นน้ำมูนั่น ดอกน้อยๆมันหลุดออกเบิดเนาะมันก็มาสิเกิด
ไปเบิ่งไปเบิ่งงัวรอไปพุ่น
ผู้กำลังเกิด เป็นยุมเป็นยุมอยู่
มาบรรยากาศดีค่ะ งัวปล่อยกินหญ้าเขียว
หญ้าแบบงาม
ๆหญ้าแบบงาม
ให้แน่แต่งัวซุ่มเห็นบ่หี คันยามกินก็กินก้มบ่เงยจักเทื่อ
อืม
แบบสนิทหัวจุ่มหญ้า
ตัดมาให้สิก็มันกินแบบว่ามันมันบ่หินะ
เดินหญ้าแบบกว้างพี่น้อง หญ้าเขียวชอุ่ม เหลือจักโตคุณนาย
ประมาณยี่สิบเท่าไหร่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า แม่นบ่พอ ประมาณนี้ล่ะ
ดีตับ
ขายไปแล้วสี่
อืม
ขันรวมกับ ซุ่มเทิงๆซุ่มนั่นขายไปแล้วประมาณสิบกว่า
สมัยตะกี้แม่ไล่ไปเลี้ยงไก่บ่
ไปนี่น้ำลานนี่เป็นป่าเป็นดงเบิดด้วยนี่ตั้งแต่โคกพิภาษาขึ้นไปเป็นป่าเบิดสมัยตะกี้
อืม
แต่ไล่ไปเลี้ยงไล่ไปเลี้ยงห่อเขาไปนำ
สมัยตะกี้เลี้ยงงัวเนาะบ่ได้ปล่อยแต่จั่งซี้อ่ะ
ไปหาขี้เคี้ยเลี้ยง ไปหาขี้เคี้ยเลี้ยง
เคี่ยใหม่นี่บ่
แม่น มันจะเป็นเคี้ยเป็นหยังกับพากันไปนอนน้ำหมใหม่ยังสิพากันนั่งห่อเข่าไปพร้อมเด้ นี่ดีคือหยังนี่ มั่วเห็นตุงคือจ้องคักแท้
เบิ่งที่ล่ะใส่สูทสีแดงอีกแล้วมื้อใดใส่เสื้อแดงแล้วพาลงมาหางัวโลด
เจ้าของน่ากลัวหรือเปล่า
ไม่ใช่พี่ก็ได้
บรรยากาศคือเลิศมากนะคะ บรรยากาศดีแห้งพี่น้อง
มันคือจังมันล็อกเป่าเหรอข่อยว่า <laughs> เวลาข่อยมา
แลน แลนไฟตุงหนิง
โอ้ย เจ้าก็ว่าไปเนาะแม่
บรรยากาศดีมากนะคะ เลี้ยงงัวพี่น้องไปมีเดินปล่อยเลี้ยงงัว